สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม พี แอล เอส Pro League Soccer นะครับผม อ่ะ อ่า ตอนนี้เราอยู่ ในหน้าของ England Cup England อังกฤษ บอลแบบว่าเป็นบอลถ้วยอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย สัน ในเป็นสถานะ ของทีมนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ Match Rating โอเค Yellow Card เริ่มเกมได้เลย วันนี้เราเจอกับ Berkshire Blues นะครับผมทีม ผมชื่อ London เอฟ ซี เป็นทีมอะไรก็คงไม่ต้องกล่าวกัน Berkshire Blues โอเค ทีมทางฝั่งเขามาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับ ทีมของลุงมาในระบบ ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง ทีมลอนดอนเปิดนะครับ เปิดเกม วีซี่เปิดไปให้อลงกู วีซี่วิ่งครับ จ่ายลูกนี้ไม่ผ่าน สักครู่ โอเค ต่อเลยครับ จอร์นอวิ่งวิ่งเข้ามาบีบ จอร์เนอร์ จอร์เนอร์ โอ้โห เยวีตัดไม่ได้ครับ ส่งออกมาเคลียร์ออกมาให้อลงกู โอ้วิ่งฉีกลูกนี้เปิดกลับไปโอ้โห ตรงกลางโล่งเลยครับ หลุดเลยครับ ยังไงครับ ซาเลงปั่นโค้ง โอ้โห เฉียดเสาไปนิดเดียวครับ ลงกูแล้วปอนไล่ส่งกลับมา สตาร์เลงพลิก โจ เบียดครับ เบียดแย่งครับ โจ ได้มาแล้ว เปิดขึ้นไปครับผม ไม่มีใครได้ครับ เปิดไปไหน ลงกูเข้ามา เจอเนอร์ปั่นโค้ง เรียบร้อยครับผม เบิร์กเชียร์บลูส์ โดนนำไปหนึ่งลูกครับ ปั่นโค้ง เกียร์เปิดมาครับผม น้อยเสร็จ น้อยเสร็จ บีบครับ โมเบิร์ตรับได้ แล้วโยนออกไป ให้โจครับ โจส่งมาให้สตาร์เลงสตาร์เลงเลี้ยง เลี้ยง เลี้ยง ยังไง ปั่นโค้ง โอ้โห โตปัดไว้ได้ครับ